ดีมันยิงมาไม่ยันเลยวะไม่ยั้งเลยวะ ไงวะเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้นเป็นไงบ้างวะ ตอนนี้กำลังหาจังหวะ หาจังหวะอยู่หาจังหวะ ที่ Skibidi ไม่เห็นแล้วคอยวิ่งไปฟันเลย นี่คิริโตะเอาไงบอกเอาไงวะ กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ ฮะอะไรวะนั่นอะ คอยดูฝั่งนั้นดิว่าไงวะ อะไรวะนั่นมัน Skibidi นะไม่ ทำนะแต่มันก็ตายแกแล้วสินะ อ่ะ แกไม่ดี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 เฮ้ยไม่นะแต่แกตายอ้าว เจ้า ไอ้เจ้า แก ชื่อ เจ้า ต่อยมึงซะ ไม่นะ อาชิง พวกแกไม่เป็นเลยใช่ไหม เดี๋ยวพวกคุณเป็นใครไม่ต้องบอกไม่ต้องถามตอนนี้หรอกเพราะ Skibidi มันเยอะมันเยอะดีนะ ใช่เพราะ Skibidi มันเยอะอ้าวอะไรวะ โอเคเดี๋ยวฉันจัดการก่อนนะยา ชุบยา ยา ชุบ การต่อคือตัวนี้เกมมันเหมือนกัน จะได้ไปที่ฐานทัพของเราที่อยู่ใต้ดิน เดี๋ยวว่า อุ้ยเอาไปดิ ชุบ ชุบฮึบ ฮึบ เอ้ยไม่ได้ เก็บไปเก็บไปเก็บไป ไปไหนแล้ววะ ก็ ฮะพวกเราตายหมดแล้ว เฮ้ยต่อตัวนี้ก็ชักโครกแล้วกันอ่ะทำไมมันไม่มีไม่ทำไมมันไม่มีชักโครกวะ ใส่ดิสเศร้าฉันมาเพื่อสร้างฉันมาแต่ลืมไม่ได้เอา ที่กดชักโครกมาด้วยไง โอเค เราคืนแล้วสินะ การทำเร็ว แต่ถ้าเขาว่าพวก Skibidi มันจะมาเพิ่มอีก โอเค ฉัน warp ไปก่อนนะ เขามีพลัง warp อยู่แล้วใช่ เฮ้ยแป๊บนึงคุณเป็นใครมันจะไม่ต้องรู้หรอกไม่เขาไปเร็วโอ้ไม่ได้ถามชื่อเลย ไม่ได้ถามเผ่าพันธุ์เลยว่าเขาเป็นใคร นะพวก Skibidi กองใหญ่ <coughs> เราไปแอบฟังมันเราไปแอบฟังกัน โอเค ชุบโอเค พวกมันไม่รู้ตัว นี่สกิปปี้เฟลิแฟก ว่าไง ถ้าเรากินขี้เสร็จเราไปปลูกสถานคำสกิปคำลาแมน ใช่ไหมเอาดิ นายไหมไปไหม ฉันไปด้วย นายล่ะ โอ้ก็ไปดิ โอเคนะเดี๋ยวฉันมานะ เอ้าเฮ้ย เอ้าทำไมหัวหายวะชิบหายแล้ว เฮ้ยพวกเราเหมือไปแล้วไอ้นี่มันคาเมล่าแมนไอ้คิริโตะ <coughs> ยืบ ทุบ ฮึบ ทุบหัว ฮึบยกโถส้วมเลยแล้วกันชึบ
ชาร์จของฟรี
ชึบ โอ้ย ย้อน ย้อนไม่ซะ มา
โอ้
ไม่นะพวกเราแกจะถกส้วมแกกล้าดิ อีต่อย
โอ้ย
ทำไมก็พวกแกนะ ไม่ ฮะ อะไรน่ะ ฮะ ฮะ ใครน่ะ ฮะที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยเจอสกิบิดี้ฮะอันนี้ยังไม่ตายเลย ฮะที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยฮะ กิบิดี้กิบิดี้ผมบาดเจ็บครับกิบิดี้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  ที่ผ่านมาฉันยังไม่เคยเจอสกิบิดี้ลอยได้ของแกนะเฮ้ย ชิบหายแล้ว ตบหัว เฮ้ย เอาฉันมาสติด เฮ้ย ขออย่าเพิ่งยิงว่าไงแกไม่อะไรจะบอกแกไม่จะอะไรจะถามฉันนี่ จะถามฉันเหรอ ทำไมแกฆ่าพวกตัวเองนั่นไม่ใช่พวกฉันใช่ไหม แกชื่อ ฉันคือเผาเอโตโซเลต ฉันจะฆ่าแกด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กระโดดสูง เอโตโซเลตเหรอ โอเค เอา ชิบหายแล้วกูตกมันเนี่ยโอ้โหเจ็บขาขาเกือบหักเลย โถส้วมทันสมัยโอ้โถส้วมนี่มันโคตรทันสมัยเลย โถส้วมนี้ขายได้นะ โอ้เดินรถไฟไปเลย เดี๋ยวบอกว่าคาเมล่าแมนก่อนว่าเจอสกิปที่ลอยได้ โอ้ยเฮ้ยจะไปไหน <coughs> ฮะ ฮะ อุ้ยตรงนั้นอุ้ย ฮะ ฮะบัสซอสกิบิดี้เฮ้ยฉันคิดว่านายจะลืมฉันแล้วนะคิริโตะฉันยังไม่เคยลืมหรอก นายจำได้ไหมตอนนั้นอ่ะฉันต่อยแกอ่ะ มามีหน้ามาซ้ำศพฉันอีก ฉันจะล้างแค้น วูดกระบอกปืนใหญ่ เฮ้ยแกอัปเกรดมาแล้วเหรอวะ ไอ้กระโจกเอ้ยอัปเกรดแค่ปืนมันเนี่ยนะ อัปเกรดแค่ติดปืนแสงเลเซอร์มันเนี่ยนะ แสงเลเซอร์แสงเลเซอร์ก็มีหัวใจเว้ยไม่มีอ้าวมาดีนี่แสงเลเซอร์หมุนดาวว้าย